โอเค เรามาดูระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงานการประชุมระหว่างประเทศ เนาะ มาดูตรงนี้นิดนึง เผื่อเป็นข้อสอบนะครับ มาดูในเรื่องของว่าด้วยการใช้จ่ายการฝึกอบรม การจัดงานการประชุมระหว่างประเทศนะครับ บุคลากรของรัฐหมายถึงอะไร บุคลากรของรัฐหมายถึงข้าราชการทุกประเภท รวมทั้งพนักงานลูกจ้างของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับข้าราชการทุกประเภทเลยนะ รวมทั้งพนักงานลูกจ้างของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ แล้วก็หน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ ต่อมาการฝึกอบรม การฝึกอบรมก็คือการอบรมการประชุมทางวิชาการหรือเชิงปฏิบัติการ การสัมมนาทางวิชาการหรือเชิงปฏิบัติการ การบรรยายพิเศษ การศึกษาดูงาน การฝึกงานที่เรียกชื่ออย่างอื่น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีโครงการหรือมีหลักสูตรในช่วงเวลาที่จัดที่แน่นอนนะครับ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคคล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะครับ โดยไม่มีการรับ ปริญญาหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ การประชุมระหว่างประเทศนะครับ การประชุมระหว่างประเทศหมายถึงการประชุมสัมมนาระหว่างประเทศนะฮะ ที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ รัฐบาลต่างประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศ UN UNESCO การระหว่างประเทศเยอะแยะเลย จัดนะหรือจัดร่วมกันในประเทศไทย โดยมีผู้แทนทั้งสองประเทศขึ้นไปนะครับเข้าร่วมประชุมหรือสัมมนานะครับ ส่วนการดูงานก็หมายถึงการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ด้วยการสังเกตการณ์ การฝึกอบรมประเภทกนะครับหมายถึงการฝึกอบรมที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งนะเกินกึ่งหนึ่งนะฮะเป็นบุคลากรของรัฐ ซึ่งเป็นข้าราชการในตำแหน่งอะไรครับ ประเภททั่วไปนะครับ ระดับทักษะพิเศษนะครับ ประเภทวิชาการก็ระดับเชี่ยวชาญ หรือระดับผู้ทรงคุณวุฒิประเภทอำนวยการระดับสูง ประเภทบริหารระดับต้นระดับสูง หรือว่าเทียบเท่านะครับ อันนี้คือประเภทก keyword มันอยู่ตรงที่ว่าการฝึกอบรมนะครับของผู้เข้าฝึกอบรมเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นบุคคลที่มี เนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นระดับที่มันแบบนะสูงหน่อยก็คือพวก C9 C10 C11 เนี่ยทักษะเชี่ยวชาญเนี่ยมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ ผู้ทรงคุณวุฒิระดับสูงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าผู้บริหารก็ระดับต้นระดับสูงหรือเทียบเท่าอะไรพวกนี้นะฮะส่วนการฝึกอบรมประเภทขอก็คือการฝึกอบรมแบบนี้ที่มีคนที่ฝึกอบรมเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นบุคลากรของรัฐเนาะหรือเป็นข้าราชการเนี่ยที่มีตำแหน่งประเภททั่วไปก็ระดับปฏิบัติงาน เช่นชำนาญงานหรืออาวุโสก็ถ้าเป็นครูก็ชำนาญการนะชำนาญการพิเศษอะไรอย่างงี้เนาะนะครับถ้าประเภทวิชาการก็ระดับปฏิบัติการชำนาญการพิเศษนะถ้าเป็นผู้อำนวยการก็ระดับต้น อย่างเช่นผอ.เนี่ยคือระดับต้นนะก็จะอยู่ในประเภทการอบรมประเภทขอนี่แหละ ส่วนระเบียบนี้นะครับปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ เรามาดูในหมวดที่ 1 บททั่วไป ก็ข้อ 6 การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงานการประชุมระหว่างประเทศ ให้เป็นไปตามระเบียบนี้ก็คือ การเบิกจ่ายเงินและหลักฐานการจ่าย ซึ่งมิได้กำหนดไว้ในระเบียบนี้ ให้ถือปฏิบัติตามที่กระทรวงการคลังกำหนด หมายถึงว่าถ้านอกเหนือจากระเบียบนี้ ให้ไปดูที่กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้ไหมนะครับ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระเบียบนี้ให้ปลัดกระทรวงเป็นผู้วินิจฉัยจบเรียบร้อย ต่อมาหมวด 2 ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม ส่วนที่ 1 คือค่าใช้จ่ายของส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรมนะในข้อ 8 โครงการหรือหลักสูตรในการฝึกอบรม ที่ส่วนราชการจัดก็คือหมายถึงว่าส่วนราชการจัดเอง หรือส่วนราชการจะจัดร่วมกับหน่วยงานอื่นก็ตาม ต้องได้รับการอนุมัติจากหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามระเบียบนี้ มันมีคำสั่งของสบทที่ 1846/255 เลขาธิการสบทนะครับ มอบอำนาจให้ผอ.เขต หรือผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะก็คือในศูนย์การศึกษาพิเศษเนาะแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ปฏิบัติราชการแทนเลขาสบท 1. การอนุมัติโครงการหรือหลักสูตรการฝึกอบรมภายในประเทศ ที่หน่วยงานจัดหรือร่วมกับหน่วยงานอื่น ก็ให้ผอ.เขต หรือผอ.การศึกษาพิเศษ หรือผอ.โรงเรียนเนี่ยอนุมัติอนุญาตไปได้เลย 2. การเทียบตำแหน่งของบุคคลที่ไม่ได้เป็นบุคลากรของรัฐนะก็ให้อำนาจก็คือพูดง่ายๆเป็นอำนาจของเลขาแต่เลขาเนี่ยมอบมาให้ผอ.เขต กับผอ.โรงเรียนนะครับกับผอ.ศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยนะครับ 3. การจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรสูงกว่าอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับแล้วก็ 4. การอนุมัติเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม หรือค่าใช้จ่ายในการจัดงานได้เท่าที่จ่ายจริงนะครับตอนนี้ให้ส่วนราชการที่จัดฝึกอบรม เบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ดังต่อไปนี้นะถ้าโรงเรียนเราจะเปิดอบรมฝึกอบรม เปิดโครงการหลักสูตรอบรมอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมดังต่อไปนี้ 1. ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้และตกแต่งสถานที่ฝึกอบรมเดี๋ยวนี้ตกแต่งสถานที่สำคัญเนาะต้องมีถ่ายรูปเช็คอินถ่ายรูป เป็นที่ระลึกอะไรประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็บางทีการจัดอบรมสมัยนี้ต้องมีอีเวนต์สวยงามนะครับมีจุดถ่ายรูป 2. ค่าใช้จ่ายในพิธีเปิดพิธีปิดการฝึกอบรมนะก็เบิกจ่ายได้นะครับเบิกจ่ายได้ 3. ค่าวัสดุเครื่องเขียนและอุปกรณ์นะเบิกจ่ายได้นะครับค่ากระดาษ A4 ค่าปากกาเคมีค่าแม็กค่าแม็กเย็บ ยางลบดินสออะไรก็ว่าไปนะครับ 4. ค่าประกาศนียบัตรนะครับมอบประกาศนียบัตรมอบเกียรติบัตรก็เบิกค่าใช้จ่ายได้นะครับ 5. ค่าถ่ายเอกสารค่าพิมพ์เอกสารหรือสิ่งพิมพ์นี่นะครับเบิกได้ 6 ค่าหนังสือสำหรับผู้เข้าร่วมอบรมอาจจะมีเอกสาร มีคู่มือมีหนังสือในการเข้าร่วมอบรมด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ7ค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารนี่นะฮะ8นะครับค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆในการฝึกอบรม อย่างเช่น ค่าเครื่องเสียงโปรเจคเตอร์ค่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะ9ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มเบิกได้นะก็เบิกต้องเบิกอยู่แล้วเนาะ10ค่ากระเป๋ากระเป๋าบางทีมันจะมีกระเป๋าที่ใช้บรรจุเอกสารสำหรับผู้เข้าร่วมอบรมใช่ไหมมันก็จะเป็นกระเป๋าไว้สำหรับใส่เอกสารใช่ไหมครับ11ค่าของสมนาคุณในการดูงานมีของสมนาคุณในการดูงานไหมนะ12ค่าของสมนาคุณสำหรับวิทยากรมีไหม13ค่าอาหาร14ค่าเช่าที่พักแล้วก็15ค่ายานพาหนะตอนนี้ค่าใช้จ่ายตั้งแต่1ถึง9เรามาดู1ถึง9 1ถึง9ก็คืออะไรล่ะค่าใช้จ่ายตกแต่งสถานที่พิธีเปิดพิธีปิดวัสดุอุปกรณ์ประกาศนียบัตรถ่ายเอกสารหนังสือของผู้เข้าร่วมอบรมหนังสือตำราเอกสารของผู้เข้าร่วมอบรมเนาะ ค่าติดต่อสื่อสารค่าอุปกรณ์ต่างๆในการฝึกอบรมแล้วก็รวมทั้งค่าอาหารและเครื่องดื่มข้อ1ถึงข้อ9อันนี้ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นเหมาะสมและประหยัดนะครับส่วน วงเล็บ10นะวงเล็บ10วงเล็บ10คืออะไร วงเล็บ10คือค่ากระเป๋าหรือกระเป๋าอะนะครับที่ใช้บรรจุเอกสารในของผู้ที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยเบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินอัตราใบละ300บาทนะครับ ไม่เกินอัตราใบละ300บาทนะฮะส่วนในข้อ11ข้อ11นี้น่าจะเป็นของสมนาคุณของสมนาคุณในการดูงานอันนี้ก็เบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริงแต่แห่งละไม่เกิน 1,500 บาทนะได้ 1,500 บาท จะซื้อ อะไรล่ะซื้อกรอบรูปซื้ออะไรที่มันเป็นของสมนาคุณในการอบรมก็ได้ไม่เกิน 1,500 บาทแต่ละแห่งนะครับส่วนค่าใช้จ่าย12ถึง15อันนี้ก็ จ่ายตามหลักเกณฑ์และอัตราที่ระเบียบนี้กำหนดนะครับ ข้อ9นะครับการฝึกอบรมบุคคลภายนอกให้จัดได้เฉพาะการฝึกอบรมในประเทศเท่านั้นถ้าเป็นบุคคลภายนอกได้เฉพาะ ในประเทศเท่านั้นต่างประเทศไม่ได้นะครับ ข้อ10บุคคลที่จะเบิกค่าใช้จ่ายเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมตามระเบียบนี้ก็ได้แก่ 1. ประธานในพิธีเปิดหรือว่าพิธีปิดในการฝึกอบรมแขกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามอันนี้เบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้นะครับ 2. เจ้าหน้าที่เบิกได้ 3. วิทยากรเบิกได้ 4. ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเบิกได้ 5. ผู้มาสังเกตการเบิกได้นะครับ ข้อ 11นะครับการเทียบตำแหน่งนะครับการเทียบตำแหน่งของบุคคลในข้อ10วงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3และวงเล็บ5เนี่ยตรงนี้ก็คือวงเล็บ1ก็คืออะไรครับประธานเจ้าหน้าที่วิทยากรแล้วก็ผู้สังเกตการ ที่ไม่ได้เป็นบุคลากรของรัฐ เพื่อที่จะเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในระเบียบนี้ให้ส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรมเทียบตำแหน่งได้ โดยเทียบตำแหน่งได้ดังนี้ 1. บุคคลที่เคยเป็นบุคลากรของรัฐมาแล้ว ให้เทียบตามตำแหน่งหรือชั้นยศครั้งสุดท้ายเขาอาจจะเคยเป็นผอ. C8 C9 เขาเกษียณไปแล้วเขาจะมาอบรมนะก็อาจจะเทียบตำแหน่งครั้งล่าสุดของเขาก็ได้นะครับก่อนที่เขาจะออกจากราชการไปนะครับ 3. บุคคลที่กระทรวงการคลังได้เทียบระดับตำแหน่งไว้แล้วก็อาจจะมีการเทียบระดับไว้แล้วก็ดูที่เกณฑ์ของกระทรวงการคลัง 3. วิทยากรในการฝึกอบรมข้าราชการ ถ้าเป็นการฝึกอบรมประเภทกคราวนี้ประเภทกเราก็ต้องไปดูประเภทกก็คืออะไรที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับให้เทียบเท่าข้าราชการในตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ถ้าเป็นการฝึกอบรมประเภทขและก็วิทยากรในการฝึกอบรม เป็นบุคคลภายนอกนะเป็นบุคคลภายนอก มาฝึกอบรมมาเป็นวิทยากรให้เทียบข้าราชการตำแหน่งประเภทผู้อำนวยการระดับต้นนะครับข้อ 12นะครับการเทียบตำแหน่งของผู้เข้ารับการฝึกอบรมผู้เข้ารับการฝึกอบรมตามข้อ10วงเล็บ4นะเรามาดูที่ข้อ10วงเล็บ4คืออะไรนี่ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับผู้เข้าร่วมอบรม ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ ที่ไม่ได้เป็นบุคลากรของรัฐเพื่อเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามระเบียบนี้ให้ส่วนราชการที่จัดฝึกอบรมเนี่ยเทียบตำแหน่งได้ดังนี้ถ้าเป็นการเข้าอบรมประเภทก ให้เทียบได้ไม่เกินสิทธิ์ของข้าราชการตำแหน่งประเภท ผู้บริหารระดับสูงนะครับถ้าเป็นการเข้าฝึกอบรมประเภทขอให้เทียบได้ไม่เกินสิทธิ์ของข้าราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการระดับต้นตรงนี้ เราไม่ต้องไปจำยังไงหรอกก็จำอ่านฟังให้มัน เน้นย้ำว่าถ้าประเภทกสูงขอต้นกสูงขอต้นอย่างเงี้ยพอนะครับข้อ13นะครับข้อ13ในการเบิกจ่ายค่าพาหนะเดินทางไปกับระหว่างสถานที่อยู่ที่พักที่ปฏิบัติราชการนะที่ผู้ปฏิบัติราชการไปยังสถานที่จัดฝึกอบรมของบุคคลตามข้อ10ให้อยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการที่จัดฝึกอบรม หรือหน่วยงานต้นสังกัด ก็ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจตรงนั้นนะครับข้อ14การจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรหลักเกณฑ์และอัตราดังต่อไปนี้ 1. หลักเกณฑ์ในการจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากร กรณีชั่วโมงการฝึกอบรมที่มีลักษณะเป็นการบรรยายให้จ่ายได้ไม่เกิน1คนนะครับขอไข่ชั่วโมงการฝึกอบรมในลักษณะเป็นการอภิปรายหรือการสัมมนาเป็นคณะให้จ่ายได้ไม่เกิน5คนนะครับนะ โดยรวมถึงการดำเนินการอภิปรายหรือสัมมนาที่ทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับวิทยากรด้วยนะครับข้อควายชั่วโมงการฝึกอบรมที่มีลักษณะเป็นการแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติหรือแบ่งกลุ่มอภิปรายหรือสัมมนาหรือแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมให้จ่ายได้ไม่เกินกลุ่มละ2คนนะครับ งองู ชั่วโมงการฝึกอบรมใดที่มีวิทยากรเกินกว่าจำนวนที่กำหนดของกอไก่กับขอไข่หรือคอควาย ให้เฉลี่ยจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรเนี่ยไม่เกินภายในจำนวนเงินที่จ่ายตามหลักเกณฑ์นะครับ ต้องเฉลี่ยนะไม่ใช่ว่าได้เท่ากันหมด 1 คนเท่ากันหมดเงี้ยนะฮะส่วนการนับชั่วโมงในการฝึกอบรมให้นับตามเวลาที่กำหนดในตารางการฝึกอบรม โดยไม่ต้องหักเวลาที่พักรับประทานอาหารว่างหรือเครื่องดื่มไม่ต้องไปหักนะพักเที่ยงพักเบรกไม่ต้องไปหัก แต่ละชั่วโมงการฝึกอบรมต้องมีเวลาฝึกอบรมเนี่ยไม่น้อยกว่า 50 นาทีนะครับ นะไม่น้อยกว่า 50 นาที คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้เอาคำว่าชั่วโมงของเขาเนี่ยตีความหมายคือ 50 นาที ไม่ใช่ 60 นาที ไม่น้อยกว่า 50 นาทีนะครับคำว่าไม่น้อยกว่า 50 นาที คือเกิน 50 ก็ได้ แต่อย่าให้ต่ำกว่า 50 พูดง่ายๆ60 ก็ได้นะเพราะว่า 1 ชั่วโมงมันก็เท่ากับ 60 นาทีอยู่แล้ว แต่ว่าบางที 55 54 53เนี่ยมันเกินไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ตีซะว่าไม่น้อยกว่า 50 แล้วกัน ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ เวลาการฝึกอบรมไม่ถึง 50 นาที แต่ไม่น้อยกว่า 25 นาที ให้จ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรเนี่ยได้กึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะได้กึ่งหนึ่ง ส่วนอัตราค่าสมนาคุณวิทยากร ถ้าเป็นวิทยากร ของรัฐเองนะเป็นบุคลากรของรัฐเอง ก็ ถ้าเป็นการอบรมประเภทกชั่วโมงละ 800 ถ้าเป็นบุคลากรถ้าเป็นการฝึกอบรมประเภทขชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงละ 600นะอันนี้ข้อสอบนะ อันนี้น่าจะทราบอยู่แล้วมั้งนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะอบรมประเภทขอนี่แหละเนาะ ก็จะได้ชั่วโมงละ 600 ถ้าเป็นวิทยากรที่เป็นบุคลากรของรัฐนะครับ อย่างเช่น ท่านเชิญผมไปบรรยายอย่างเงี้ยเชิญผอ.หนุ่มไปบรรยายผอ.หนุ่มก็เป็นบุคลากรของรัฐ ผมก็ได้ท่านจะให้ค่าวิทยากรผม ท่านก็ให้ผมชั่วโมงละ 600 ต่อมาครับ วิทยากรที่ไม่ใช่บุคลากรของรัฐ ถ้าเป็นการอบรม ฝึกอบรมประเภทกให้ชั่วโมงละ 1,600 ถ้าเป็นการฝึกอบรมประเภทขอให้ชั่วโมงละไม่เกิน 1,200 ส่วนกรณีที่จำเป็นต้องใช้วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์เป็นพิเศษนะครับก็ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการหรือเจ้าของงบประมาณนะครับการฝึกอบรมที่ส่วนราชการจัดหรือจัดร่วมกับหน่วยงานอื่น ถ้าวิทยากรได้รับค่าสมนาคุณจากหน่วยงานอื่นแล้ว ส่วนราชการก็งดเบิกค่าสมนาคุณให้กับวิทยากร คือพูดง่ายๆว่าวิทยากรได้ทางใดทางหนึ่งแล้วก็ได้ทางเดียวนะครับ ไม่ใช่ได้2ทางนะครับ การจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรเนี่ยให้ใช้แบบใบสำคัญรับเงินนะครับอันนี้เป็นข้อสอบ การจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรเนี่ยให้ใช้แบบใบสำคัญรับเงินนะครับ ส่วนการเบิกค่าอาหารนะครับ เบิกเท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินอัตรา ค่าอาหารตามท้ายระเบียบนี้ ส่วนการเบิกค่าที่พักก็เบิกเท่าที่จ่ายจริง แต่จะต้องไม่เกินอัตราตามระเบียบนี้นะครับ ส่วนการจัดที่พักแก่ผู้เข้าฝึกอบรมนะครับ ถ้าเป็นการฝึกอบรมประเภทขอ และการฝึกอบรมบุคคลภายนอก ให้พักรวมกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ให้พักเป็นห้องคู่นะพักคู่ ในการจัดที่พักให้แก่ประธานในพิธีเปิด หรือพิธีปิดการฝึกอบรม หรือแขกผู้มีเกียรติ หรือผู้ติดตาม หรือวิทยากร ให้พักห้องพักเดี่ยว หรือห้องพักคู่ก็ได้ แล้วก็เบิกเท่าที่จ่ายจริง การประเมินผลการฝึกอบรม ให้รายงานผลการฝึกอบรมต่อหัวหน้าส่วนราชการที่จัดฝึกอบรมเนี่ยภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันสิ้นสุดการฝึกอบรมนะครับ